โอ้โห วิวแบบนี้ แม่มันสวยจริงๆอะยาย
สวยอยู่แล้วแหละสวยพอๆกับยายนี่แหละ
โอ้โห ได้ข่าวว่าแปลงละไร่สองไร่อย่างเงี้ย
อย่างนี้ดีกว่าเอ็งพูดอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครรู้หรอก
โอ้ ไหนอะ
โฉนดมีด้วยนะ
ไหนเอามาดูหน่อยยาย
เอ้ยนี่ไง นี่เห็นป่ะโฉนด
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อ้าวเหรอ
นี่เปิดให้ดูหน่อย
แหม
แหมปกสวยเลย
<laughs> นี่
อ่าเป็นโฉนดคือเรียกได้ว่าแบ่งแยกแล้วใช่ไหมยาย
แบ่งแยกแล้วเนี่ยเออดูอันนี้ก็ได้นี่
อ่ามันมีแปลงละแปลงละไร่แปลงละสองไร่เนาะยายเนาะ
เออนั่นนี่สามงานเมื่อกี้นี้
เนี่ย คือโฉนดอ่ะคือมันพร้อมแล้วว่างั้นเถอะยาย
พร้อมแล้ว
โอ้แล้ววิวนี้เราอยู่กันที่ไหนยาย
อันนี้เราอยู่ที่ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โหเห็นชื่อแล้วเสียวเลย
โอ้โหเสียวพอๆยายจะอยากจะเสียวมันนะเฮ้ย
<laughs>
มันจะเสียวอย่างนั้น
เฮ้ยยาย
มันเป็นชื่อเขา
มองไปนู่นเห็นเขื่อนเลยนะยายนะ
เอาเขื่อนอ๋อเขื่อนนิคมไอ้เขื่อนเกษียวนะที
นั่นน่ะมองมองเข้าไปตรงนู้นนะเห็นเขื่อนกระเสียวเลย
มันอยู่ที่กี่กี่กิโลนะตรงนี้มันแปดเจ็ดแปดแปดเก้ากิโลนะ
อ่าประมาณ แปดเก้า กิโลเอง
เออจะมันดูตรงนี้อย่างก็อยู่ใกล้ๆประมาณกิโลนึงเนี่ย
อ่าใช่
ตรงเนี้ยเออ
สถานที่ท่องเที่ยวก็เพียบเลยเนาะยายเนาะ
อะไรนะมีมีอะไรมั้งนะ
อือหือมีหาดทรายท้ายเขื่อน
หาดชายท้ายเขื่อน
อ่าสวยๆเดี๋ยวพาไปชมด้วยนะ
ยายจะไปอาบน้ำตรงนั้นได้ปะวะ
ได้เนี่ยเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศว่าแถวนี้มันมียังไงดีไหม
ไปที่ เออ ไปชมก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูที่กันดีกว่าเนาะ
อ่าเที่ยวกันมาพอแล้วยาย
โหเนี่ยเริ่มเมื่อยขาใช่แล้วเฮ้ย
เข้าเรื่องเข้าราวกันดีกว่ายายตอนนี้เราอยู่กันที่แปลง
แปลง
ในแปลงเลยนะ
เอออันนี้เป็นแปลงเขาเรียกแปลงเงินผ่อน
อ่าเรายืนอยู่บนแปลงเงินผ่อน
สาม
ซึ่งซึ่งมี
สามงาน
เออมีสามงานแล้วก็มีสามงานแล้วก็มีหนึ่งไร่
เออ
เรียกได้ว่ามีอยู่สามแปลง
เงินผ่อนสามแปลง
อ่าที่ขึ้นอยู่นั่นแหละครับผมเป็นแปลงสีฟ้าๆเนาะ
อ่า เออ
เออและเนี่ยคือ เรายืนอยู่บริเวณกลางแปลงเงินผ่อนเลย
อ่าแล้วเนี่ยใครได้แปลงเนี้ยมันแปลงที่สองใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะเป็น ติดถนนสองด้านแปลงเนี้ย
เออมันมีถนนหัวมุมอยู่ตรงนั้นอ่ะอ่าแล้วก็แล้วก็ถนนข้าง
อ่า อ่าถนนนี้ทำมาให้ใหม่ๆเลย
เรียกได้ว่าใครมาก่อนก็เอาแปลงสองด้านไปก่อนเลยครับเออสวยๆแบบนี้เลย
เออ แล้วแปลงเนี้ยมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะหน้ากว้างเนี่ยติดถนนด้านเนี้ยนะจะอยู่ประมาณสักสี่สิบสี่สิบกว่าเมตร
ถนนทางเข้าตรงนู้นเลยใช่ไหม
อ่ะทางเข้านู้นจะอยู่ประมาณสามสิบห้าเมตร
อ่าสามสิบห้าเมตรติดถนนด้านหนึ่งแล้วก็
อ่าด้านนี้ประมาณสี่สิบเมตร
อันนี้ก็เป็นสาธารณะเหมือนกันนะยาย
ศาสนาแล้ว
เออเขากันไว้แล้วใช่ไหมเขากันไว้เป็นสาธารณะมามีอยู่สองด้าน
เออ เขาจะทำไว้ไปตันอยู่ตรงแปลงหนึ่งไร่อยู่นะ
อ่าน่ะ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 
ด้านด้วนอยู่แค่นั้นน่ะ
เนาะ
เออ
ก็คือมีสามงานสี่สองแล้วก็สามงานสี่สิบแล้วก็หนึ่งไร่
เออ
อ่าตามนั้นเลยเนาะ
ใช่
แล้ววิวกลางแปลงก็เป็นแบบนี้แหละภูเขาสวย
แบบนี้เลย คือหมาก่อนจะได้เปรียบนะสองไอ้ติดถนนสองด้านเนี่ย
ๆใช่
เราจะเอาทำเข้าทางไหนก็ได้ไง
อ่าแต่ข้อดีของแปลงนี้เลยคือมองถ้ามองจากบนพื้นมันจะเหมือนลู่ๆขึ้นไปมันเหมือนเป็น
หลังหลังเต่าหลังเต่า
เออที่หลังเต่าเนี่ยมันดีกว่าที่แอ่งกระทะไหมยาย
ดีกว่าสิที่แอ่งกระทะคือมันจะรองรับน้ำเลยไงเวลาฝนตกมาจะเป็นแอ่งใส่บ้านเราเงี้ย
อ่าใช่ คือมันน่ากลัวตรงน้ำหลากใช่ไหมถ้าเป็นแอ่งกระทะแต่ตรงนี้มันเป็นเนินหลังเต่าใช่ไหม
เออ ใช่
เรียกได้ว่าเราก็ไม่ค่อยกลัวหรอกว่าน้ำหลาก
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ลองจับอะไรนะความสูงของระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบกว่า นะเกือบร้อยเก้าสิบ
<laughs> มึงเดี๋ยวก็ขึ้นไปยืนบนยอดเขาเลยเนาะ
ใช่ อำเภอด่านช้างนับได้ว่าเป็นอำเภอที่อยู่สูงที่สุดของสุพรรณบุรีแล้วมั้งยายนะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะถ้าใครกลัวน้ำท่วมนะแล้วก็อยากได้วิวเขาวิวส่วนตัวแบบเนี้ย
อ่า
เนาะก็ลองมาดูแปลงนี้นะอยู่ที่อำเภอด่านช้าง
อ่า เนี่ยแปลงเนี้ย การเดินทางสบายๆใช่ไหมมันห่างจากเขื่อนกระเสียวเนี่ยประมาณสักเก้ากิโล อบตกระเสียวแล้วก็โรงเรียน ด่านช้างวิทยาเนี่ยประมาณสักสามกิโล
เออห่างจากแปลงแค่นิดเดียว
เออ
แปลงนี้นะครับห่างจากกรุงเทพประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะถ้าใครไม่เกี่ยงเรื่องการเดินทางนะแล้วอยากมีโอโซนสวยๆโอโซนบริสุทธิ์แบบเนี้ยวิวสวยๆแบบเนี้ยก็เดินทางจากกรุงเทพเท่าไหร่อะยาย
อ่าประมาณสักร้อยหกสิบกิโล
อ๋อโอเคนะตามยายแม้นเลยครับ ช่วงที่ถ่ายทำก็ฝนก็กำลังจะลงแล้วเนาะ
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วใช่ไหมยายแม้น
ใช่เลย
เออก็ค่อนข้างที่จะเขียวชอุ่มเลยอุดมสมบูรณ์
เออ โอ้โหแล้วก็เนี่ยมันก็มีข้อเสียนะตรงเนี้ย
อ่ะมาเล่าให้ฟังเลยว่าถนนทางเข้าเป็นยังไงครับ
ถนนทางเข้าจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยจะถนนคอนกรีต
อ่ะมันเป็นถนนหินอะไรหิน
อันนี้หินลูกรังเนี่ย
อ่ามันเหมือนมันบดอัดมา
บดอัดแล้ว
ช่วงที่เราเข้ามาเห็นไหมเห็นเห็นรอยน้ำไหมมันก็จะมันฝนเพิ่งตก
อ่า
แต่ตอนที่เราเข้ามามันก็ไม่ได้มีหลุมมีบ่อนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหินอัดใช่ไหมยายอ่าก็โอเคอ่าเพียงแค่ว่ามันเป็นมันเป็นหินลูกรัง
ไม่หลุมหรอกแต่ว่ามัน เออ แน่นเลยล่ะ ลูกรังประมาณสักห้าร้อยเมตร
อ่าห้าร้อยเมตรเราก็จะไปเจอ
คอนกรีต
ถนนคอนกรีต
คอนกรีตอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรอีก
อ่ะ
ไปเจอถนนลาดยางอีก
ใช่ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นใกล้วัดอะไรวัดพระมหาธาตุ
อ่าประมาณสักกิโลกว่าถึงวัดมหาธาตุอะ
อ่าประมาณโลเศษเนาะตรงนั้นก็จะเป็น
เออ
เขาเรียกว่าเป็นสามแยกหลักเลยของชุมชน
เออ
ใหญ่ๆ
ตรงนั้นก็ชุมชนใหญ่ตรงตลาดตรงนั้นเยอะเยอะด้วย
เนาะ ใช่แต่ว่าเสาไฟลายทางอะไรก็มีอยู่ตลอด
มีหมด
เนาะอ่าเพียงแค่ว่ามันอาจจะระหว่างทางเข้ามาอาจจะไม่ได้มีบ้านเรือนเยอะมาก
เออ ก็มีว่าโอ้โหบ้านบางทีก็คนหนึ่งสิบไร่ยี่สิบไร่เงี้ยก็ห่างๆกันทีเฮ้ย
ใช่และเนี่ยดู
เออ ข้างในมีบ้าน
วิว ใช่วิวจากด้านหน้าโครงการเลยอ่ะตรงนั้นฝั่งนั้นก็เป็นเขื่อน
อ่า เขื่อนกระเสียว
อ่าตรงข้ามเราก็จะมีบ้านเรือนอีกนี่ก็จะเป็นด้านหน้าโครงการนู่นเห็นป้ายอินเทอร์เน็ตเลยยายนะ
บ้าน เออนั่นแหละ
จะรับติดไหมเนี่ยเห็นไหม สำหรับใครที่แบบบ้านแต่ไม่ได้ชอบความกันดารต้องมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ตรงนี้เลยติดได้
<laughs> อืม คุณคุณอะไรนะคุณเพชรคุณเพชร
เออน่ะน่ะติดได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านข้างแปลงใช่ไหมยาย
ใช่เดี๋ยวดูบ้านเรือนข้างหลังนั่นเห็นไหม
เนาะ อ่าเห็นไหมสำหรับใครที่สงสัยว่าจะมีบ้านมีเรือนหรือเปล่าเนาะ
เออ คุณนึกว่ามาให้มาดูฝน
ก็ฝนจริงๆอะไรยองเนาะ
ฝนมันมาดูเห็นป่ะ
เขาก็มากันปัดๆแหละ
เฮ้ย เออแต่ไม่เป็นไรเนี่ยตรงนี้เราก็มายืนอยู่แปลงสองไร่พอดีเลยนะ
ใช่เขาเรียกได้ว่าเขตภูเขาว่ามันมันฝนนะมันมีโอกาสตกเยอะมากกว่า
ผมเนี่ยทุกแต่ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็เจริญงอกงามดีนะ
อ่า โอเคเลยนะเขาทำเป็นบ้านสวนกันใช่ไหม
เออ ใช่
ไอ้ด้านหลังน่ะเนาะ
เออ
ก็สรุปนะยายมันก็มีอยู่แปลงละสามงานใช่ไหมที่เป็นผ่อนสองแปลงสามงานสี่สิบกว่าตารางวา
อ่า
อ่า
แล้วก็
สามงานสี่สิบตารางวาประมาณสี่แสนห้า
อ่า
นะรวมดอกเบี้ยแล้วผ่อนอยู่ สี่สิบงวด
สี่สิบงวด
เนาะอ่ามีสามงานสี่สิบสองตารางวาสามงานสี่สิบตารางวาหนึ่งไร่
อ่า
อ่าที่เป็นฟ้าฟ้าที่ผมขึ้นดูอ่ะเป็นพื้นหลังฟ้าฟ้าเนาะ
อันเนี้ยทำสัญลักษณ์ให้เขารู้เออ
ผ่อนได้ แต่ถ้าเป็นสีเขียวๆก็จะเป็นแปลงละสองไร่
อ่า
ใช่ไหมสองไร่สองไร่แล้วก็สามไร่เศษๆ
สาม สามไร่เออ
เนาะ
ใช่
ถ้าสองไร่สามไร่เนี่ยคือไร่ละ สามแสน
ห้าหมื่นห้าพันเออ
ห้าพัน เนาะเออแต่ถ้าเป็นแปลงผ่อนผมบอกแล้วราคาที่ขึ้นอยู่เนี่ยคือรวมดอกเบี้ยแล้ว
อ่า
ผมบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยเนี้ยโอเคเลยนะ
เขาเขาไม่ได้เอาดอกบงดอกเบี้ยเยอะแยะนักหนา
ใช่ถ้าไปผ่อนในบางแปลงอ่ะดอกเบี้ยจะสูงมากนะ
แต่อันนี้มันผ่อนตรงกับเจ้าของที่นะ
ใช่เราเลือกได้เลยครับว่าเราจะผ่อนเอ่อเงื่อนไขยังไงเพราะว่าพี่เจ้าของเขาใจดีมากนะยายนะ
เออ
อ่า
ถ้าติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการอะไรอะมาคุยกับพี่เจ้าของเขาได้ยืดหยุ่นกันได้
ใช่เขาเรียกว่าเอาเอาเงื่อนไขไหนก็ลองมาคุยกัน
เออ
ถ้าอยากได้แบบเนี้ยถ้าอยากได้แบบสไตล์เนี่ยเนาะ
ใช่ เออ
ก็สรุปเลยละกันแปลงเล็กๆนะอยู่ที่นิคมเกษียว
อ่าตำบลนิคมก๋วยเตี๋ยวใช่
อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมนะเราจะทิ้งเบอร์ของเราไว้หรือว่าอยากจะโทรเป็นเบอร์เจ้าของก็ได้แต่ว่าเจ้าของเขาว่าอยากให้เราช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้มีเวลามาดูแล้ว
ใช่ ทำงาน
อ่ะเขาทำงานเขามีงานของเขาอยู่ด้วยนะเขาก็เลยว่าฝากฝังหน่อยเรื่องที่ว่าไหนๆก็ช่วยรีวิวแล้วก็ช่วยมารับลูกค้าตอบคำถามลูกค้าหน่อย
เออ ใช่ ใช่
เนาะก็เลือกเอานะครับผมยังไงเดี๋ยวเจ้าของก็ต้องส่งมาที่เราอยู่ดี
อ่า
อ่ะลองโทรมาเลยเบอร์เราเบอร์เจ้าของโทรสอบถามได้เอาให้มันชื่นใจกัน
เผื่อ ใช่เผื่อใครอยากจะคุยเจ้าของแล้วก็เผื่ออยากจะต่อรองราคากับเขาเลยก็ได้
โอ้แต่ ได้แล้วเดี๋ยวเราก็พามาชมพามาลงพื้นที่กันเนาะ
เออ ใช่
โอ้โหลมดีๆหน่อยนะยาย เห็นไหม
<laughs> ลมดีจริง
อันนี้อันนี้คือช่วงช่วงแบบใกล้และใกล้ฝนจะตกแล้วนะ
ๆอ่าใช่
เทาๆดำๆโอ้
เออ
โห
แต่ ฝนตกในยายกะลิกะลีได้เลยเนี่ย
กะลิกะลีเนาะ
เออยายชอบมากเลย
เนี่ยเหมือนเหมือนหัวมันเปียกผมเหมือนหัวมันเปียกฝนมา
เอ้ยนี่ลืมบอกไว้นี่ยายไปทำผมมาใหม่
อ่าเรียบแป้สวยงามนะครับผมดูมีทรงดูมีสไตล์ดูมีสถุนรุ่นช่องอยู่
อ่ะ ทางสกุลสกุลเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับยาย
ทีแรกยายเนี่ยมันจะขาวกว่านี้ใช่ไหมอ่า
เออโอเคครับยาย
ก็เขาบอกว่าจะมาหาอะไรก็เสียวก็เสียวก็เลยเอาทำทำผมซะหน่อย
เอาทรงเสียวๆเลย
เออ ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหนติดต่อแบบนั้นนะจ๊ะนะจ๊ะอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนนะจ๊ะ